เอาขึ้นอีกแล้วครับ ไอโบ
เรียบร้อย ไอ้บิ้มเรามึงเอาขวดนี้มาจะกรอกน้ำใช่ไหมเขาไปเอามากรอกแล้ว
ผมรวมก่อนไงน้ำมันเบนซิน
เอาลงไปที่เรียบร้อยแล้วทั้งด่ามึงเลย
ผมรวมก่อนเนี่ยโอ้โหเปิดแล้วกินอย่างเดียว โอ้ยน้ำมันเบนซิน
สวัสดีครับชาวนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้พบกันเช่นเคยนะครับ วันนี้มาเจอกันที่บ่อ มาบกราดนะครับ ก็ มาเหมาคันละ400นะครับ เมื่อเดือนที่แล้วก็มารอบนึงนะครับวันนี้ก็มาลองดูว่า มีปลาไซส์ประมาณ 2-3 โลประมาณนะครับเลยมาลุ้นกันนะครับ เดี๋ยวตามมาลุ้นกันนะครับ ว่าวันนี้เราจะมีแต้มกลับบ้านไหมนะครับ
ต้องความ ต้องใช้ข้างในหายมั้ย ก็ถ่ายอย่างเนี้ย เดี๋ยว
ครับเหลืออีก2 นาทีนะครับเดี๋ยวตามรุ่นช่องน้ำเดือดกันนะครับ
สายเลย
ตัวมานี่นะ
บรรยายหน่อยมึง
มีคนพิมพ์นั่นแหละ
บรรยายน่ะ ไม่ตายแล้วก็อยู่ โอ้โห แค่นี้
เล่นทุ่งเดียวพอเด้อ
คืบสองคืบ
มีลูกค้าสั่ง นอนหนาวไอ้เหี้ยไอ้
มันเพิ่งมาหยาวเช้ามานี่
แหมควานหาพวกผมเนี่ยเลย
มันจะกินมันจะกิน ต้นกล้วยเลย
ใหญ่ไหมพี่ใหญ่ไหมครับโอ้โห ตกแล้วก็ปล่อยแก
แวงไประแวงไป
อ๋อ มาขึ้นอีกแล้วครับ ไดโบ
น้อยได้สอง เบาก็ไม่ได้นะมันคือขวด
ไอ้เหี้ยหลอกกูสมด่าแล้วกูชวนมาบ่อยตั้มชวนบ่อยตั้ม คนนี้จะมาบ่อยตั้ม
เป็นไรไหม เดี๋ยวจะถ่ายกัน ครับส่วนงานวันนี้นะครับ ที่บ่อมาบกราดนะครับ ก็ได้ทั้งหมด3หางนะครับ ก็วันนี้ ก็ไม่ได้ถ่ายให้ทำต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าปลาหลุดเยอะนะครับ ก็ได้แค่3หางนะครับ ก็วันนี้ก็ขอ จบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ดูเปิดดูอ้าวดอยเต็มวันไปอยู่บ่อจากกี้